สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Talkback ในระบบ Android Talkback เป็นโปรแกรมอ่านหน้าจอที่มีอยู่ในอุปกรณ์ Android โดยที่จะอธิบายและอ่านเสียง เพื่อให้คุณใช้อุปกรณ์โดยไม่ต้องมองหน้าจอ Talkback เป็นบริการโปรแกรมอ่านหน้าจอของ Google ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ Android Talkback จะอธิบายและอ่านออกเสียง เพื่ออธิบายการทำงานต่างๆ และแจ้งให้ทราบถึงเกี่ยวกับการแจ้งเตือน Talkback ช่วยให้ผู้ใช้สามารถแตะเพื่อสำรวจ และท่าทางสัมผัสเพื่อนำไปยังส่วนต่างๆ ของอุปกรณ์ได้โดยแม้ไม่มองไม่เห็น
สำหรับประโยชน์ของ Talkback นะครับ จะช่วยให้ผู้พิการทางสายตานะครับ ใช้สมาร์ทโฟนระบบ Android ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้อย่างเหมือนคนปกตินะครับ โดยเมื่อเปิดแล้วการแตะจะบอกส่วนต่างๆ ที่เราแตะนะครับ จะมีเสียงบอกตลอดเวลานะครับ และอีกหนึ่งประโยชน์ของระบบ Talkback ที่จะช่วยคนพิการทางสายตาก็คือ ช่วยในการอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังครับ โดยคนตาบอดนั้นจะมองไม่เห็นตัวหนังสือ ระบบปฏิบัติการ Talkback นะครับ จะอ่านตัวหนังสือให้ผู้พิการทางสายตาฟังครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้ TalkBack ในระบบปฏิบัติการ Android นะครับสำหรับรุ่นมือถือที่ใช้ทดลองในวันนี้นะครับ ก็คือ Huawei Y9 2019 นะครับ สำหรับการใช้ TalkBack นะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดคลิกเข้าไปครับ เลื่อนหาความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ต่อไปก็เข้าการเข้าถึงครับ เราก็จะเห็น TalkBack นะครับ ให้กดเข้าไปครับ กดเปิดครับ
เปิดทอล์กแบ็ก ทอล์กแบ็ก
ครับ เมื่อเปิด TalkBack นะครับ อุปกรณ์จะอธิบายและอ่านเสียงรายการต่างๆ เพื่อให้คุณใช้อุปกรณ์ได้โดยไม่ต้องมองหน้าจอ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีความพิการทางสายตา หรือมองเห็นไม่ชัดนะครับ สำหรับวิธีการไปส่วนต่างๆนะครับ ก็คือเลื่อนซ้ายขวาเพื่อไปยังรายการต่างๆครับ แตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้รายการ ลาก2นิ้วเพื่อเลื่อนนะครับ แตะ1ครั้งเพื่อฟังรายการครับ ครับย้อนกลับนะครับ
ย้อนกลับปุ่ม
กด1ครั้งเพื่อฟังเสียงครับ
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะ2ครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
กด2ครั้งย้อนกลับครับ ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตเข้าแอปพลิเคชันคือแอป Facebook นะครับจะเป็นการเข้า Facebook เพื่อสาธิตการใช้งานนะครับ
Facebook
กดที่ Facebook ครับ
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะ 2 ครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
1ครั้งเพื่อฟังเสียงนะครับกด 2 ครั้งเพื่อเข้าใช้งานนะครับ ใช้2นิ้วในการเลื่อนไปยังที่ต่างๆนะครับ
Facebook ค้นหาใน Facebook ปุ่ม
เมื่อเข้าหน้าจอ Facebook นะครับ
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มันก็จะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับ ครับสำหรับการเลื่อนนะครับให้ใช้2นิ้วนะครับสำหรับการเลื่อนไปยังที่ต่างๆนะครับ
ถูกใจ การดำเนินหมอแลบแพนด้า 4 ชั่วโมง แชร์กับกำหนดเอง สงสารน้อง รูปภาพ 52,929 ความรู้สึก ความคิดเห็น 1,095 รายการ แชร์ 1,151 ครั้ง แตะ 2 ครั้งค้างไว้เพื่อโต้ตอบกับโพสต์นี้ หมอแลบแพนด้า 4 ชั่วโมง ย้อนกลับปุ่ม การรูปภาพ ในภาพอาจจะมี2คน ข้อความพูดว่า มีคนส่งข้อความมาขอมาช่วยหรือ ARCTIKO Get ดูจากสภาพแวดล้อมรอบๆน้องเขาถูกข่มเหงแน่ๆขาถูกข่มน้อง 2 จาก 14 อยู่ในรายชื่อ 14 รายการ
เมื่อเราคลิกนะครับ Talkback ก็จะอธิบายนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เราคลิกนั้นรูปภาพเป็นอย่างไร ก็ที่อธิบายให้เราฟังครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการเข้าใช้ Messenger ในการพูดคุยนะครับ ในการส่งข้อความไปหาเพื่อนๆนะครับ
หน้า Messenger การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะ2ครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว การแชทแท็บที่1จาก2
ครับ เลื่อนซ้ายขวานะครับ เพื่อทราบว่าเมนูไปถึงไหนแล้วนะครับ ใช้2นิ้วในการเลื่อนไปยังเมนูต่างๆนะครับ
ทองพาริแชทขอบคุณมากมาก 18:37 การแชทแท็บที่1จาก2
ครับแอปก็จะอธิบายต่างๆนะครับ
ย้อนกลับปุ่ม
ก็จะเห็น
การแตะ 2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คลิกเข้ามาเพื่อฟังเสียงแชทนะครับว่าแชทอะไรไปบ้างนะครับ
สวัสดีปาริชาตออยู่ในรายชื่อ 34 รายการ TalkBack นี่เป็นแอปพลิเคชัน Android ที่สร้างขึ้นสำหรับคนที่เห็นไม่ดีหรือพวกเขาไม่มีสายตาเลยฟังก์ชันนี้ใช้งานอุปกรณ์ทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์และมีเสียงทุกขั้นตอนของผู้ใช้ที่ตาบอด คุณลักษณะนี้สะดวกสำหรับผู้ที่เคยใช้งานบนคอมพิวเตอร์มาก่อนเพราะการทำงานกับอุปกรณ์นั้นคล้ายคลึงกับการคลิกเมาส์ ต้องการสัมผัสเพียงครั้งเดียวสำหรับการกดแป้นในขณะที่พวกเขามักจะเปล่งเสียง ในทำนองเดียวกัน มีเสียงและขณะกำลังพิมพ์ นอกจากนี้ยังส่งการแจ้งเตือนการโทร และหากอุปกรณ์ถูกเขย่าโปรแกรมจะเริ่มอ่านข้อมูลทั้งหมดที่อยู่บนหน้าจอในขณะนั้น
ครับ Talkback ก็จะอ่านข้อความที่พิมพ์ไปนะครับให้ฟัง คลิกตรงไหนก็จะอ่านให้ฟังนะครับ
ขอบคุณมากมาก
ครับต่อไปนะครับจะเป็นการทดลองให้ Talkback อ่านหนังสือให้ฟังนะครับ
สมุดโน้ต ค้นแผ่นดิน
นี่นะครับ
สมุดโน้ต รายการแบบเลื่อนลง ไม่มีประเภท การแผ่นดินผู้คนและพัฒนาการบ้านเมืองในดินแดนประเทศไทย ภูมิศาสตร์ที่ตั้ง ประเทศไทยตั้งอยู่กึ่งกลางผืนแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านตะวันออกเปิดสู่ทะเลจีนใต้ ด้านตะวันตกออกสู่มหาสมุทรอินเดีย จึงอยู่ท่ามกลางเส้นทางสัญจรสำคัญดินแดนแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้าและจุดแวะพักการเดินทางโดยทางเรือระหว่างอินเดียกับจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดังปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรทั้งของชาวโรมันและชาวอินเดียกล่าวถึงการเดินทางมาสู่ดินแดนแถบนี้ของพ่อค้าจากทิศตะวันตกมาตั้งแต่สมัยต้นพุทธกาลและในเวลาต่อมาจดหมายเหตุจีนได้กล่าวถึงเมืองต่างๆที่เชื่อว่าส่วนหนึ่งตั้งอยู่บริเวณภาคใต้ของประเทศไทยในปัจจุบัน ช่วงเวลานี้มักเรียกกันว่า สมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ หรือเมื่อราว 2000 ปีที่ผ่านมา ช่องแก้ไข
ครับ
การแตะ2ครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ การแตะ2ครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว ตัวเลือกการแก้ไข ลิงก์ใช้งานได้ใช้เลื่อนขึ้นด้านบนและไปทางขวาเพื่อดู
ครับ Talkback นะครับก็จะอ่านหนังสือให้เราฟังได้นะครับ และก็จะบอกวิธีการต่างๆในการใช้เมนูต่างๆนะครับ ซึ่ง Talkback สามารถอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังได้อย่าง รู้เรื่องนะครับผม สำหรับการปิด Talkback นะครับ ให้เข้าไปที่ตั้งค่าเช่นเดิมนะครับ
หน้าจอ 3 จาก5 หน้าจอ 4จาก 5
ให้ใช้ 2 นิ้วเลื่อนไปที่ต่างๆเช่นเดิมครับ
การตั้งค่า
กด2ครั้งเพื่อเข้ารายการเหมือนเดิมนะครับ
การตั้งค่า ค้น
เลือก
วิความสว่าง
ไปที่
โหมดสบายตา ความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะ การเข้าถึง ไฮทัช การควบคุมการเคลื่อนไหว 15 จาก 18 การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ครับแอป คลิกที่ความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะนะครับ แอปก็จะอ่าน ข้อมูลต่างๆที่เราคลิกนะครับ ก็จะบอกให้รู้ว่าเราอยู่ที่เมนูข้อความสิ่งใดแล้วนะครับ
ความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะ นำทางขึ้นปุ่ม การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การเข้าถึง 1 จาก 11 อยู่ในรายชื่อ 11 รายการ การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การ Talkback เปิด 2 จาก 21 อยู่ในรายชื่อ 21 รายการ การแตะ2ครั้งเพื่อ เมื่อเปิด Talkback อุปกรณ์จะอธิบายและอ่านออกเสียง เลือกไว้ สวิตช์ การแจ้งเตือนหยุด Talkback การแตะตกลงจะเป็นการหยุด Talkback ตกลงปุ่ม การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ปิด Talkback อยู่